ตัวนี้เป็นรถมือโยกนะครับ เป็นรถที่ลูกค้าส่งมาเป็นรถมือโยกเก่ามือสองนะครับ มาให้ทางเราเนี่ยทำการดัดแปลงเป็น 3 ระบบนะครับ ก็คือเป็นมือโยก แล้วก็ใช้เป็นไฟฟ้า แล้วก็โซลาร์เซลล์ในการชาร์จ นะครับ เราก็ทำการถอดชิ้นส่วนทั้งหมด นะครับทำการถอดออกเพราะลูกค้าบอกว่าเอาล้อไปใช้ เอาขาตะเกียบไปใช้นะครับ เก้าอี้เอาไปใช้นะครับในเรื่องของตัวถังไม่เอา เพราะว่าจะใช้ไม่ได้เนื่องจากความตัวถังนี้แคบไปหน่อย นะครับ ความยาวก็ สั้นไป นะครับ เราก็ทำการรื้อของเดิม ซึ่งตัวนี้ก็จะ ลำบากในการที่จะทำมากกว่าขึ้นโครงสร้างใหม่ เพราะต้องเสียเวลาในการรื้อถอนของตัวเก่านะครับ ของตัวเก่านี่เราก็ต้องมาตัดต่อ นะครับ ทำการรื้อทั้งหมดเลย นะครับ จากเดิมรถ นะครับ ลูกค้าบอกว่าตัวรถก็เอาสีเดิมนี่แหละนะครับ เป็นสีน้ำเงิน นะครับ อันนี้แผ่นรองเท้าของตัวเดิม ก็ ยิงทิ้ง ยิงรีเวททิ้งนะครับ เอาแผ่นเดิมออก เพื่อที่จะตัดเอาตัวของเก้าอี้มาใช้งาน ตัวเก้าอี้ของเดิมเนี่ยจะมีองศาเอียงไปด้านหลังเนี่ยน้อยนะครับ เราก็จะต้องทำการ ตัดต่อเพื่อให้มัน องศาเอียงไปด้านหลังมากขึ้น ขึ้นโครงนะครับ ท่อเหล็กเนี่ยลูกค้ากำหนดว่าต้องใช้เป็นท่อ ประปา6หุนกาวไนท์ นะครับ อันนี้เป็นบูชของเดิมนะครับของแกนล้อเดิมเนี่ยเราต้องเจียทิ้งตัดออก เพราะว่าใช้งานไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นแกนล้อที่มีแค่ขนาด 12 มิล อันนี้กึ่งบูชนะครับ บูชบังคับแกนล้อ ต่อเข้าไปที่ตัวดุมล้อด้านหลังทั้ง2ล้อด้านหลังเลยนะครับ ทำขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะใช้เพลารองรับกับตัวมอเตอร์ใหม่ก็คือขนาด 17 มิลลิเมตร อันนี้เป็นบูชบังคับเพลา นะครับ จะสังเกตว่าเป็นวงรี จากนั้นเสร็จเราก็จะทำการเชื่อมมันทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกัน นะครับ ทำแบบนี้ทั้งสองล้อ นะครับ แล้วก็จะเอาไปใช้งาน อันนี้เชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขึ้นโครงละ เราก็ใส่ล้อหน้าล้อหลังของเรานะครับ โครงสร้างก็จะสังเกตว่าเป็นลักษณะของท่อประปา6หุน นะครับ ความสูงลูกค้ากำหนดไว้ 37 เซน นะครับ เป็นตัวเลขถูกโฉลกของทางลูกค้า มอเตอร์ brushless ขนาด 36 โวลต์ 350 วัตต์ นะครับ อันนี้เป็นตัว จานโยกสำหรับล้อหลังด้านซ้ายมือ ทำยึดบังโคลนเข้าไปใหม่ ปกติไม่มีนะครับ ของเดิม ลูกค้าให้เพิ่มเติมขึ้นไปทำตะแกรงด้านหลัง อันนี้เป็นแผงโซล่า นะครับ ขนาด 390 วัตต์ นะครับแอม ก็อยู่ที่ประมาณ 9-10 แอมป์อันนี้ตัวถังเรียบร้อยละเราทำขึ้นมาใหม่ด้านหลังนี้เป็นยึดปั๊มดิสเบรกแล้วก็จะมีตัวสำหรับ ยึดตัวของด้ามมือโยกขึ้นมาใหม่ให้อยู่ทางด้านขวามือ นะครับทำสีน้ำเงิน นะเป็นสีฝุ่น นะครับตัวด้านหลังเนี่ย ลูกค้าให้เดินหน้าถอยหลังได้ด้วยเราก็ทำเอาสเตอร์22ฟันเชื่อมติดกระดุมตายไว้เลย นะครับ ประกอบไปที่เพลาขนาด 17 มิลลิเมตรนะครับดิสเบรกขนาด 160 มิลลิเมตร diameter เราก็มายึดฝั่งด้านของ ขวามือปกติรถมือโยกจะไม่มีเบรกด้านหลังนะครับมือโยกจะมีเฉพาะเบรกก้ามปูด้านหน้า นะครับซึ่งมันไม่เพียงพอเราก็ต้องเพิ่มเบรกเข้าไป นะครับเป็น ดิสเบรกสำหรับจักรยานเป็นเบรกสาย นะครับเป็นเบรกสาย ทำการยึดส่วนทางด้าน แผ่นเหล็กเซาะร่องนั้นเอาไว้ใส่มอเตอร์เอาไว้สำหรับในการที่จะสไลด์ตั้งโซ่ได้ อันนี้เราก็ต้องทำการสร้างขายึดขึ้นมาใหม่ในการยึด มอเตอร์เกียร์นะครับ ขนาดของฟันเฟือง 14 ฟันนะครับเข้ากับอัตราทด เฟืองด้านล่างสเตอร์ใหม่เนี่ยนะฮะ14 กับ 22 ฟัน นะครับ ก็จะพอดีพอดีกันไม่ เร็วไม่ช้านะครับ ให้ทำไฟระบบ 12 โวลต์เป็น step down เราเลือกที่ 10 แอมป์ นะครับอันนี้ระบบไฟเป็น LED ในประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะเป็นรถมือโยกตะแกรงเห็นสีเงินเงินนั่นเป็นตะแกรงสแตนเลสลูกค้าส่งมาเป็นแผ่นๆเขาไปซื้อของเก่ามานะครับจากนั้นเสร็จเรามาตัดพับใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ
สวิตช์ถอยหลัง
อันนี้เป็นสวิตช์เดินหน้าถอยหลัง
เสียง ไฟเลี้ยว
นะครับสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็แตร นะครับ
แต่
อันนี้ใช้มันแตรมอเตอร์ไซค์เลย 12 โวลต์เสียงดังมาก นะครับลูกค้าบอกเอาดังๆอันนี้เป็นแขนสำหรับมือโยกนะครับในกรณีใช้โยกไม่ใช้ไฟฟ้านะครับโยกเดินหน้าไปตามคอนเซปต์ก็คือรถ3ระบบนะครับโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าแล้วก็มือโยก นะครับอันนี้อยู่รถตัวนี้ส่งไปที่จังหวัดพิจิตร นะครับ เดินหน้าได้ถอยหลังได้ตามลักษณะของมือโยก นะครับรูปทรงไซส์ต่างๆเนี่ยก็ตามที่ลูกค้ากำหนดเอาไว้ นะครับอันนี้จะใช้ไฟฟ้าแล้วเราก็เสียบมือโยกกลับไปที่เดิม นะครับ ถ้ากลางคืนเนี่ยเราจะสังเกตว่ามี ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไฟหรี่นะฮะติดคู่กับไฟหน้า ก็จะเป็นสีน้ำเงินอันนี้ลูกค้ากำหนดเอาไว้อีกว่าไฟท้ายจะต้องเป็นสีอมน้ำเงิน นะครับไฟหรี่ตัวนี้นะฮะ มีกลางคืนไฟส่องสว่างหลายจุดเลย นะครับ อันนี้มองด้านท้าย อันนี้ใช้ไฟฟ้า สำหรับตัวนี้ความเร็วไม่มากนะครับเพราะว่า ตัวแผงโซล่าก็ค่อนข้างหนักทีเดียว เดินหน้าถอยหลังได้หมดนะครับตอนถอยหลังก็จะมีสัญญาณเตือนเช่นเดียวกัน ในการเลี้ยวของตัวนี้ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมี stopper เพิ่มเติมขึ้นมาในการกันไม่ให้มันเลี้ยวมากเกินไป
นี่เวลา 8:30 นนะครับ
เรื่องของแผงโซล่าอันนี้จะเป็น
ตัวระดับแบตเตอรี่
มาตรวัดระดับแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 96% นะครับ
ตอนนี้ ระดับอยู่ที่
40.5 โวลต์
5 โวลต์
นะครับ
96%
96%
นะครับ
นะครับแบตเตอรี่โดนใช้งานไป
ก็
ตอนนี้อยู่ในร่มนะครับตัว
เรื่อง การชาร์จ
โวลต์ขาเข้าอยู่ที่
โซล่า
4.89 โวลต์ขาออกอยู่ที่ 13.6
แผงโซล่าก็จะเป็น
ตัวของระบบโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับเราจะใช้ผ่านตัว step up boost แรงดันเพิ่มเติมเข้าไป นะครับเพราะว่าใช้งานจริงเนี่ย
ก็อยู่ที่3
48.5 โวลต์เนี่ย เวลา ออกไฟออกมาจริงๆไม่ถึง
ปล่อยรถทิ้งเอาไว้แล้วชาร์จตอนเย็น
นะครับ มันออกมาอยู่แค่ประมาณ 30 เกือบ
นะครับ
40 โวลต์เท่านั้นเองแรงดันไม่เพียงพอที่จะชาร์จเพราะฉะนั้นต้องใช้ตัว
ตากแดด
step up
ก็รอดูเวลา
เราเข็นออกไป
ก็ไป ใน
ตากแดดข้างนอกกัน นะครับ
37.8 ชาร์จเข้า
ไปนอกตัวอาคาร
40.8 ตอนนี้นะครับ
นะครับเพื่อที่จะมาดูเรื่องของแรงดัน
ช่วงเวลา 8:30 ตัวโวลต์ตอนนี้ก็อยู่ที่
ขาเข้ากับขาออก นะครับ
40.2 โวลต์ 90% นะครับ อันนี้จอดตากแดด
ตอนนี้แรงดันขาเข้า 36 แรงดันขาออกอยู่ที่ 42 โวลต์
ขาเข้า
นะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ 5 แอมป์ นะครับเพียงพอในการที่จะชาร์จละ นะครับตอนจอดตากแดด
โวลต์ นะครับ
จากนั้นเสร็จเราก็เข็นกลับเข้ามานะครับตอนชาร์จเนี่ยตอนช่วง
ตัวนี้ก็จะมี ชาร์จ ก็เต็ม
เข็นออกไปจากแดดเนี่ยประมาณสัก 10 โมงตอนนี้เข็นเข้ามาที่ประมาณสักตอนบ่าย
ตอนนี้ก็จะปล่อย รอใช้แผงโซล่านะครับ
2นะครับสังเกตว่าเต็มแล้วนะครับ รถคันนี้ใช้ชื่อ Sunnytech นะครับลูกค้าตั้งชื่อเอาไว้ Sunnytech รูปร่างก็ออกมาตามที่ลูกค้าต้องการ